ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไป ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางในช่วงวันที่ 17-18 เมษายนส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้สำหรับภาคใต้จะมีฝนน้อย ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาพายุไซโคลนมาลุทาบริเวณอ่าวเบงกอลได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาแล้วทำให้ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักได้สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าวควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วย บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรและตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมา ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต ลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 2-3 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:19 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง 81 เซนติเมตรและเวลา 22:45 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง 93 เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา 4:10 น.สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง 24 เซนติเมตรและเวลา 17 น.ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง 58 เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:36 น.กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:31 น.